รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เดอะเกรียนบอล
รายการนี้ทำให้ทุกคนเนี่ยดูฟุตบอลโลกครั้งนี้สนุกกว่าเดิม เราจะวิเคราะห์ทั้งทีม ทั้งนักเตะด้วย
ครับ
แล้วก็เรื่องต่างๆเกี่ยวกับฟุตบอลโลกในครั้งนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆ เรามีมาให้หมด โดยจะมาจากทั้งกูรูอย่างพวกเรา 3คนกินเกรียนแบบนี้แหละ
ครับ
โดยผมพีทเกรียนซ่าครับ
ผมเกรียนฮาครับ
แล้วผมแจ็คเล็กเกรียนเมพครับผม
แม่
สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งที่2แล้วที่เราอยู่ร่วมกัน
ใช
ครับ
เป็นยังไง่บ้างกระแสแจ็คดีไหม
กระแส feedback เนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับโอ้โห
อ่า
ออกไปเดินข้างนอกเลยคนเขาก็ทักเลยบอกคุณพีทเนี่ยเป็นกูรูทางด้านฟุตบอลได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย โอ้นี่ความรู้เรื่องบอลเยอะมาก
ของจริงนะฮะแล้วก็ทักเลยอาจารย์ของผมเก่งอยู่แล้วแจ็คเล็กนะ
ครับผมครับผมครับผม
ส่วนของผมมึงหาไซส์เสื้อที่ไหนเนี่ย แบบเสื้อแบบแน่นมากนะครับผม
<laughs> โอ้โห
กางเกงนี่อย่าทับในเลยอันตราย
ถ้าเอาเสื้อใส่ข้างในได้ไหม
อย่าดีกว่า
ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ใช่ไหม
มันจะเห็นไอ้จูโด
จูโด
หนังจูโด
จูโด
หนังครับผม
จูโด
ต้องบอกว่ากระแสเนี่ยก็โอเคมากๆเลยนะฮะก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับติดเตือนหรือว่า แบบจะคอมเมนต์หรืออะไรก็บอกเราได้
เดี๋ยว ติเตือนนี่คืออะไรเนี่ย
แบบคอมเมนต์อะไรเงี้ย
อ๋อคอมเมนต์
ครับผมอ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรดีครับ
คือครั้งที่แล้วเราพูดไปแล้วว่าเจ้าภาพเนี่ยความพร้อมเป็นยังไงบ้าง ครั้งนี้เราจะมาเจาะลึกถึงทีมเจ้าภาพบ้างว่าทีมชาติบราซิลเป็นยังไง มีใครบ้าง มีนักเตะเป็นยังไง ความน่าลุ้นเป็นยังไงบ้าง อันนี้วันนี้จะมาเจาะให้หมดเลย
โอเคเลย
เฮ้ยทำไมไม่แฟนบอลคนอื่นเขาก็ไม่ได้เชียร์บราซิลก็มีอังกฤษมีสเปนมีอะไรเจ้าแต่บราซิลเหรอฮะ
ไม่คือเขาเป็นเจ้าภาพเราอยากจะเกริ่นก่อนไงไล่เรียงก่อน
เขาเป็นเจ้าภาพไงให้เกียรติก่อนไงแจ๊คให้เกียรติก่อนไงให้
เหรอ
ใช
เกียรติเจ้าภาพก่อน
่
ได้
ใครที่ยังไม่รู้จักกับทีมบราซิลนะครับไปดู VTR กันครับกับช่วง
ตำราเกรียน
ช่วง ตำราเกรียน วันนี้เราก็จะมาพูดถึงทีมชาติบราซิล โดยบราซิลเป็นทีมที่เข้ามาเล่นมหกรรมฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย โดยที่พวกเขาไม่ต้องลงเตะในรอบคัดเลือก เพราะผ่านเข้ารอบมาในฐานะเจ้าภาพ แหมอยากให้ไทยเป็นบ้าง สบายบรือกันเลยทีเดียว โดยทีมชาติบราซิลนี้ถือว่าเป็นทีมเกรด A ด้วยเครื่องหมายการค้าของทีมที่การันตีความเป็นมหาอำนาจลูกหนัง ด้วยการคว้าแชมป์มากที่สุดในมหกรรมฟุตบอลโลก ด้วยจำนวนทั้งหมด 5 สมัยในปี 1958 1962 1970 1994 และครั้งสุดท้ายเมื่อปี 2002 สำหรับการกลับมาในครั้งนี้ พวกเขาก็ได้โค้ชอย่างลุยส์ฟิลิเปสโคราลีเข้ามาคุมทีม ซึ่งลุยส์ฟิลิเปสโคราลีคนนี้นี่เอง ที่เป็นคนที่พาบราซิลคว้าแชมป์โลกครั้งล่าสุดในปี 2002 เพราะหลังจากที่บราซิลอกหักดังป๊อก จากมหกรรมฟุตบอลโลกใน 2 ครั้งหลังสุด ที่ทำได้ดีที่สุดแค่เพียงรอบ 8 ทีมสุดท้ายเท่านั้น ลุยส์ฟิลิเป้แกจึงต้องกลับมาทวงบัลลังก์นำทีมอีกครั้ง เพื่อให้บราซิลเป็นแชมป์สมัยที่ 6 ให้ได้ เพื่อตอกย้ำความเป็นมหาอำนาจลูกหนังของโลกสำหรับซุปเปอร์สตาร์ที่น่าจับตามองของบราซิลในครั้งนี้ ก็คงจะเป็นใครไม่ได้ นอกจากเนย์มาร์จากทีมบราเซโลนานั่นเองครับ ด้วยพรสวรรค์ของฝีเท้า ความฟิต ทักษะ และการสร้างสรรค์เกมทำให้พี่แกเป็นนักเตะความหวังที่จะพาทีมบราซิลคว้าแชมป์โลกในปีนี้นั่นเองครับผม และเนื่องจากบราซิลรอคอยการเป็นเจ้าภาพมาเป็นเวลานาน ตั้งแต่ปี 1950 ที่พวกเขาเป็นรองแชมป์แพ้ทีมชาติอุรุกวัยไปทำให้พวกเขากระหายในการคว้าแชมป์ในแผ่นดินบ้านเกิดเป็นอย่างมาก โดยที่รัฐบาลทุ่มเงินไปกว่า 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการเตรียมความพร้อมในครั้งนี้ทำให้บราซิลต้องสร้างกำลังใจและคว้าแชมป์มาให้ได้เท่านั้น แต่สิ่งที่น่ากลัวสำหรับทีมชาติบราซิลก็คือความกดดันและความคาดหวังของกองเชียร์คนในชาติทำให้อาจจะกลายเป็นดาบสองคมสำหรับฟุตบอลโลกของพวกเขาในครั้งนี้ก็ได้ บราซิลจะไปถึงดวงดาวได้หรือไม่
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
อีกไม่นานก็จะได้รู้กันครับ ช่วงเกรียนเหนือเกรียน
มาถึงช่วง
เกรียนเหนือเกรียน
เหนือเกรียนสำหรับช่วงที่แล้วที่เราพูดไปแล้วว่าโปรไฟล์ทีมชาติบราซิลเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้เราจะมาทำการดูซิวิเคราะห์บราซิลไปดูซิว่าทีมจากทางบ้านจะวิเคราะห์บราซิลเป็นยังไงบ้าง
ก่อนที่จะไปถึงทางบ้านเนี่ยมาพูดถึงบราซิลคร่าวๆกันหน่อยก็แล้วกัน
ครับพี่
ครั้งล่าสุดที่เขาคว้าแชมป์โลกได้ก็คือในปี 2002 ครั้งนั้นนี่จัดที่เอเชียของเราญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้
ญี่ปุ่น
ซึ่งครั้งนั้นเป็นครั้งล่าสุดที่เขาได้แชมป์โลกซึ่งก็
โอ้ย 12 ปีนะ
12 ปีแล้วนะผ่านมา
เหรอ
3 ครั้งอ่ะที่บราซิลไม่ได้แชมป์โลก แต่ว่าครั้งนั้นที่เขาได้เนี่ยคือสมัยที่ 5 แล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่คว้าแชมป์โลกมากที่สุด แล้วก็ครั้งนั้นโรนัลโดหรือว่าโดอ้วนเนี่ยเป็นดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์
เจอกับเยอรมันในนัดชิง
ใช่ แล้วก็คาฟูเป็นนักเตะคนแรกที่เข้าชิงชนะเลิศถึง 3 ครั้ง แล้วก็คว้าแชมป์โลกทั้ง 3 ครั้งด้วย
จำได้ตอนเปเล่พูดถึงฟุตบอลโลกบราซิลในครั้งนั้นที่ออกมาพูดว่าบราซิลชุดนั้นเนี่ยยังไงก็ไม่ได้เป็นแชมป์
ครับ ใช่
สรุปเป็นแชมป์ครับ
คือเปเล่เนี่ย <laughs> เขาพูดอะไรเราก็ต้องหาร 3 หาร 4หาร 5 หรือเลือกตรงข้ามกับเปเล่ไปเลย
หรือเลือกฝ่ายตรงข้ามไปเลย
หมดเรื่องหมดราว
เหรอ ถ้าวิเคราะห์จริงๆเนี่ยบราซิลเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่เขาเรียกว่าเด็กส่วนใหญ่ที่จะชอบเพราะว่าหนึ่งบราซิลนักเตะซูเปอร์สตาร์เยอะใช่ไหมพี่
ดังๆเยอะดังๆเยอะ
โรเบโตคาร์ลอสนี่จะอยู่ปีกเลยนะ
แบ็คซ้าย
เป็นแบ็ค
แบ็กซ้าย
เท้าหนักๆเท้าหนักๆ
เออเขายิงแรงมากและไอ้ท่าเขาเนี่ยก่อนจะยิงอย่างเงี้ยนี่ลูกบอลใช่ไหม
เราต้องซอยยิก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 หน่อย
มันอย่างนี้เลยมันอย่างนี้เลย
ต้องซอยยิกยิกยิก
เพราะอะไร
ทีกระเพื่อมเลย
เห็นแล้วหิวเห็นแล้วหิวมากเลยเอาอีกแล้วนะพกบ้าจ่างมาอีกแล้วนะ
ไม่มี
แอบหิว
ก็นั่นแหละโรเบโต คาร์ลอสก็ถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งเป็นตำนานคนหนึ่งของทีมชาติบราซิลเหมือนกัน อย่างที่แจ็คถามว่าทำไมต้องวิ่งขนาดนั้นคงเป็นเรื่องของการเพิ่มแรงในการยิงลูกฟุตบอลมากกว่า
มาวิเคราะห์ปีนี้ดีกว่าบราซิลคิดว่าจะได้แชมป์ไหม
ในมุมพี่ว่าได้เปรียบเยอะมีลุ้นเยอะมีลุ้นเพราะว่าด้วยเรื่องของสภาพสนามสภาพอากาศ สภาพแวดล้อมอะไรต่างๆนานาการเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันได้เปรียบอยู่แล้ว
ถิ่นเขาด้วยกองเชียร์ที่คุณพีทบอกอะไรนะแซม
แซมบ้า
แซมบ้ามันแน่นอนผมว่าปีนี้นะฮะ
มีโอกาสเป็นตัวเต็งอันดับต้นๆแน่นอนสำหรับบราซิล
อ่ะแต่อาทิตย์ที่แล้วนะฮะคุณพีทเนี่ยสัมภาษณ์แก๊ง
แก๊งเกรียนหล่อ
แก๊งเกรียนหล่อของเราอาทิตย์นี้นะฮะผมก็จัดเต็มเหมือนกัน
บ้านใช่ไหมรังสิต
โอ้โหแถวนั้นเลย
เส้นนั้นเลยเหรอ
เกรียนตัวจริง
อะไร
คือผมจะไปสัมภาษณ์เกรียนตัวจริงเกี่ยวกับทีมบราซิลครับผมไป
ไปเลยเหรอไปเลยเหรอ
ไปเลยครับผม
พี่ไปด้วยเหรอ
ผมไปคนเดียวดีกว่า
อ๋อโอเค
โอเค
เจอกัน
ฟุตบอลโลกปีนี้นะครับทีมในดวงใจของผมเนี่ยก็ผมชอบสเปนครับแต่นักเตะยอดเยี่ยมในดวงใจผมนี่ก็กัปตันซึบาสะครับผมติดตามเขามาตั้งแต่ป .4 แล้วเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้จักนี่พวกคุณมาจากสิงห์บุรีนี่เพื่อ2คำถามนี้เหรอครับผมว่ามันเปล่าประโยชน์มากๆ แฟนๆเกรียนบอลนะครับผมว่าคุณต้องเจอกับคนคนนี้ครับเป็นเกรียนในโลกโซเชียลตัวจริงเลยครับน้องเบบี้ไมล์ครับโอเคครับก็ผมเข้าบ้านก่อนแล้วกันครับผมโชคดีครับสวัสดีครับ อันนี้บ้านคนอื่นครับบ้านของผมหลังนี้ครับ
ปีนี้เหรอคะเหมือนทุกปีค่ะเชียร์บราซิลค่ะ
เชียร์ทุกปีเลย
ถึงจะ4 ปีมีครั้งแต่เราเชียร์ทุกปีค่ะเราซ้อมเชียร์ไว้ก่อนชอบบราซิลเพราะว่าเป็นสีเขียวเหลืองเหมือนเทพศิรินฉันชอบผู้ชายเทพศิรินค่ะก็เลยต้องชอบบราซิลด้วย
เวลาเขาแข่งบอลกันเขาจะใส่กางเกงขาสั้นแล้วเขาก็เดินแล้วเขาก็เตะบอล เห็นแล้วเห็นหน่วยกล้ามน่องกล้าม
เราตั้งใจดูแค่นั้นจริงๆค่ะเราดูแค่ฟุตบอลกับขาที่สำคัญผู้ชายบราซิลขาสวยค่ะเพราะอยู่ในเขตร้อนขนหน้าแข้งไม่ค่อยมีเพราะมันร่วงเพราะมันร้อนจุ๊บๆแล้วนะนินโย
เราขอเป็นกำลังใจนะครับเพราะว่าบราซิลเนี่ยอากาศร้อนฝากถึงทุกคนว่าให้ทาครีมกันแดดนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เราสัญญาค่ะว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสเนี่ยจะเอาทีมกันแดดไปให้กับมือเลยนะขอให้เราสองคนได้ฉโลมทีมกันแดดให้พี่นะคะ สำหรับพี่แจ็คนะคะเขาเรื่องกินลงบ้างนะคะแล้วก็เรื่องผู้หญิงค่ะเลิกหม้อหญิงสักทีนะคะพี่แจ็ค
ก็แนะนำว่าให้ไปเตะบอล
ถ้าเกิดว่าอยากจะทำอะไรก็ให้ไปเตะบอลแทน
แล้วก็อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะครับอย่าดำ
จุ๊บๆพี่แจ็ค
และคนต่อไปนะฮะเขาบอกว่าเรื่องกีฬาฟุตบอลเนี่ยต้องเขาเลยครับผมเกรียนตัวจริงอย่างแน่นอนผมต้องไปสัมภาษณ์ด้วยใครวะพี่ ฮะ แก๊งเฟสเฟ่เหรอโอ้โหไม่ไหวอะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่ผมติดงาน ไอ้พีทกับแจ็คเล็กทำไมไม่ไปมั่งอะภาคสนามอะ
5 นาทีจะเข้าบ้านเขาอยู่แล้วเนี่ย
ก็เอามันไปเฟสเฟ่ดิ โหไม่ไหวจริงพี่พี่ก็ไปดิโหก๊อฟตายัดใครจะไปอะแก๊งเฟสเฟ่อะเดี๋ยวให้ไปเล่นประทัดมั่งเดี๋ยวให้ไปโหมันโหดเกิน เอาเหอะใครเอาเอา
ครับสวัสดีครับผม พวกเราเฟสเฟ่ยังกับบอยแบนด์ ครับผมก็จะมาพูดถึงมหกรรมอันยิ่งใหญ่ 4 ปีมาครั้ง
โอลิมปิก โอลิมปิก
โอลิมปิกโอลิมปิกนี่
อ้าวก็
ไม่ใช่ 4 ปีครั้ง 4 ปีครั้ง
4ปีครั้งรถขายผลไม้
รถขายผลไม้อยู่ประเทศไหนอ่ะรถทำไมมันมานานจัง ทีแรกนึกว่า แจ็คจะมาด้วย แต่ทีมงานบอกแจ็คไม่มาครับแจ็คคงไม่กล้ามาครับได้ข่าวว่าเพิ่งถอย BM มาใหม่เนี่ยอย่าให้เจอนะรถ BM อ่ะจะ ใส่บนหลังคาเลย ก็วันนี้ครับมาให้สัมภาษณ์กับรายการเกรียนบอลครับผมช่วงบอลโลกครับ
ครับ
เชียร์ทีมอะไรผม อินซี
อินซีเพื่อนตำรวจ
ใช่แล้วโอ้โห ไม่ใช่อินซีเหล็ก
อ๋อ
อินซีเหล็กไม่ถามก่อนเลยเฮียฮอเชียร์ทีมอะไร
ปีนี้ผมเชียร์เยอรมันครับ
ทำไมครับ
ผมเชียร์ดอร์ทมุนด์ด้วยมีนักเตะดอร์ทมุนด์เยอะผมชอบชวายสไตเกอร์มาก
ดอร์ทมุนด์ โทมัสมูลเลอร์
นอยเออร์
โอ้โหอันนั้นมันบาเยิร์น
อ๋อเหรอ
มาทางฝั่งนี้ครับ
อินซีเล็กเยอรมันเหมือนกันครับ
ทีมที่ผมเชียร์ครับต้องบอกไว้ก่อนครับว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะกตัญญูใครให้อะไรมาเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะต้องตอบแทนคืนประเทศญี่ปุ่นครับได้ให้อะไรผมมาเยอะทั้งซื้อตามแผ่นที่
อ๋อ
อ๋อ
คลองถมทั้งโหลดมาดูฟรีครับเป็นกิจกรรม activity
เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานได้
ให้กับผมหน้าคอมพิวเตอร์ได้เยอะมากฟุตบอลโลกปีนี้เชียร์ทีมญี่ปุ่นครับผมเชียร์ด้วยความกตัญญูครับมีเพลงครับเพลงเชียร์ประจำ ของทีมผมทีมญี่ปุ่นครับโซมาเฮ โซมาเฮ อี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 เฮ้ย
เอาอีกเลย
โอ้โหตีจนหัวระบมแล้วเนี่ยเอาแล้วมีไหมเพลงที่เกี่ยวกับเชียร์เยอรมัน
มี ฟังแล้วนึกถึงเยอรมันเลย
คนนี้เขาทำการบ้านมาดีมาก
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
โอ้ยมันเกี่ยวอะไรกับเยอรมัน
ก็เยอะแล้วมันไง
อ๋อตกปลาเยอะแล้วมันเฮ้ย
อ๋อ
มีไหมเอาเฮ้ยมีด้วยนี่ดูนี่เขาทำการบ้านมาจัดไป
มีครับ อ่า สบาย
<laughs> ร้องดังๆ
เยอรมันเมืองเก่าของเราแต่ก่อนจิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง
เยอรมันแต่ก่อนนี่ทุย
เยอรมัน
ก็มีแต่อยุธยาไม่เยอรมันอะไรล่ะ โอ้ปัญญาอ่อนช่วงฟุตบอลโลก
ครับ
ก็อยากจะฝากน้องๆครับ
ใช่
ว่าอย่ามัวแต่แบบว่าอดนอนดูบอลอย่างเดียวรู้จักแบ่งเวลาครับคือทำการบ้านให้เสร็จก่อนเสร็จแล้วนอนหัวค่ำตั้งนาฬิกาปลุกขึ้นมาตื่นดูช่วงกลางคืน
อืม
แล้วก็เรื่องการพนันครับผมอย่าไปเล่นครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราลุ่มหลงดูแค่สนุกสนุกพอโอเคครับไว้เจอกันครับขอบพระคุณครับผม
เดอะเกรียนบอล
ช่วงเกรียนเมพ
ครับมาที่ช่วง
เกรียนเม
เกรียนเม ธ
พ
หลังจากที่เมื่อกี้เราดูจากที่คุณแจ็คไปสัมภาษณ์มาว่ามีใครให้
ภาพรวม
แต่ละคนของจริงครับ
ทัศนคติวิเคราะห์
ของจริงเลยเหรอ
ผมพูดแค่นี้แหละใช่แล้วครับผมเขาเชียร์บราซิลจริงและเขาก็อยากให้บราซิลได้แชมป์ปีนี้ด้วย
อ๋อ
มาถึงช่วงนี้เราจะมาพูดถึงนักเตะซูเปอร์สตาร์ของบราซิลมากไม่พูดถึงนักเตะนี่ไม่ได้เลยเยอะจริงๆ
ครับผม ถ้าพูดถึงซุปเปอร์สตาร์ของบราซิลชั่วโมงนี้ก็คงต้องยกให้เขาเนม่าหลายคนบ้านเราเรียกเขาว่านิ้วหมา
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเอ้
เพราะอะไรทำไมนิ้วหมา
ยเอ้ย
ชื่อมันพ้องกัน
อ๋อเพี้ยนไ
อ๋
ชื่อมันเพี้ยน
ป
อ
เฉยๆคนนี้ต้องบอกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ตัวจริง
แล้วอยู่บาซ่าฮอตไหม
คือถามว่าฮอตไหมก็ฮอตในระดับหนึ่งแต่ด้วยบทบาทเขาอาจจะเป็นรองเลโอเนลเมสซี่อยู่พอสมควรแต่ว่าด้วยความสามารถเฉพาะตัวเขาก็ถือว่ายังระดับโลกอยู่นะแล้วก็น่าจะเป็นบทบาทสำคัญที่จะพาทีมชาติบราซิลคว้าแชมป์โลกก็ต้องเนม่านี่แหละถ้าในแนวรุกนะ
เนม่าเนี่ยเคยร้องเพลงกับไอ้วง
เคยขึ้นเวทีคอนเสิร์ตของวงบ้านเขาใช่ไหมที่มีท่าต้องท่าเต้นฮิตๆ
ดังมากๆประสาประสาอาซีวเซตมาดา
ขอท่าเต้นเลยขอท่าเต้นด้วย
I should be I ประสาประสาผมเต้นได้แค่นี้ครับ
อ๋อปราสาอ๋อปราสาปราสา
บัดจ่างแปลว่า
อ๋อปราสา
พูดเล่นพูดเล่นพี่แต่เขาดังจริงแต่ก็คือว่าถือว่าเนม่าเนี่ยคนที่บราซิลก็คงจะคาดหวังกันแหละ
แล้วบ้าเหรอ อ่ะดังดังดัง คาดหวังเยอะคือเหมือนเป็นดาราบ้านเราเหมือนเป็นซูเปอร์สตาร์บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยอายุ
ยังอยู่ในช่วง20ต้นๆอยู่เลย
20ต้นต้น 20
ไอเนม่า
22
ต้นต้น
เนี่ยนะ
ใช
ใช่
่
ขึ้นไอขึ้นอีเลยเหรอ
น้อง
สนิทกันไปแล้ว
แล้วมีใครอีกคุณพีทดาบราซิล
โอ้มีเยอะมากต่อมาที่กองกลางก็ได้ออสการ์มาจากเชลซีนั่นเอง
ครับ อ่ะโอ้โหคนนี้นี่ก็ถือว่าเป็นลูกรักของโชเซ่มูรินโญ่ในสโมสรเชลซีไปแล้วนะเพราะว่าเพิ่งมาใหม่แท้ๆแต่ว่าเหมือนกับพอมาร่วมทีมปุ๊บเนี่ยฮวนมาต้าย้ายออกจากทีมไปเฉยเลยแล้วก็เป็นนักเตะในสไตล์ที่มูรินโญ่ชอบเพราะว่าเป็นนักเตะที่เล่นเกมรุกได้แต่ว่าเวลาเสียบอลเนี่ยมักจะลงมาช่วยเพื่อนร่วมทีมเล่นเกมรับด้วยเป็นนักเตะที่
ใช่ไหม
ขยัน
ขยันแล้วก็ยิงประตูได้ดีแต่ว่าอาจจะมีข้อเสียอย่างที่พีทได้บอกไปก็คืออาจจะมีเรื่องของการจ่ายบอลที่อาจจะยัง
สถิติตอนต้นฤดูกาลที่ลงไป10นัดจ่ายไม่ได้เลยสักลูกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามีการทำประตูที่ดีแล้วก็มีเรื่องของเซนส์ฟุตบอลที่ค่อนข้างสูง
ผมเคยได้ยินพี่ตูนพูดมาชื่ออะไรนะอยู่ทีมสเปอร์อะ
ปาลินโญ่
เปาลินโญ่
สเปอร์ปารินโญ่นี่ก็เก่งนะ
อ่ะออสการ์เมื่อสักครู่เป็นตัวรุกคราวนี้มาที่เปาลินโญ่ก็เล่นอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์อันนี้เป็นตัวรับบ้างนี่ก็เพิ่งย้ายมาเล่นให้กับสเปอร์ได้ไม่นานแต่ว่าผลงานดีมากแล้วก็ช่วงต้นฤดูกาลถือว่าเป็นนักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดคนหนึ่งของทีมสเปอร์เลยนะแต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่เจ้าตัวเนี่ยเหมือนกับติดโทษแบนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บไปทำให้สเปอร์ผลงาน
ครับ
drop ลงมาคนนี้ก็น่าจะเป็นความหวังของทีมชาติบราซิลในส่วนของมิดฟิลด์ที่จะเป็นเกมรับอาจจะต้องแย่งตำแหน่งกับเทพลูคัส ของหงแดงลิเวอร์พูลหน่อย
อันนั้น ผมว่าอันนั้นแค่ลงสนามให้ลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้ลงนะ
อ้าวเหรอ ขอนิดนึงก็ไม่ได้ถ้างั้นไปแย่งโอกาสลงสนามกับรามิเรส
รามิเรสก็มาจากเชลซี
เชลซีเหมือนกัน
ปีนี้ก็ออกทะเลนิดหน่อย
รามิเรสปีนี้ก็ผลงานก็ drop ลงเปาลินโญ่ก็ดูแล้วน่าจะเป็นตัวหลักของทีมชาติบราซิล
drop ไป
โรนัลดินโญ่ไอเหยินน่ะ
ต่อมามัน
ไอ้เหยินเหรอ
ไม่ติดแล้ว
ไอเหยินเนี่ย
ไม่ติดแล้วสิเลิกเล่นแล้วสิ
กลับบ้านเกิดไปแล้ว
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
เขา
แก่แล้ว
แก่แล้วก็ดังดังแต่ก็ไม่แน่ก็อาจจะมีโอกาสกลับมาติดก็ได้เพราะเจ้าตัวก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่ายังอยากกลับมาเล่นทีมชาติอยู่
มันดังครับไม่ และไอ้นี่ก็ดังเหมือนกันไอ้แต่มันเป็นตัวสำรองนานแล้วโรเบโตคาร์ลอสอ่ะโอ้โหตอนยุคนั้นผมก็ชอบโอ้โหแล้วโล้นอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
โรเบโตคาร์ลอส เอานี่แก่มากนะนี่เลือกมาแต่ละคน
อันนั้นเลิกเล่นไปแล้วมั้ง
เลิกเล่นแล้วสิแจ๊
แล้วใครอีกคนว่าไอ้ โรลิน ไอ
โรมาริโอ
อะไร
โรลิโออ่ะ
อะไรนะ
โรลิโอเกมมาริโอ
โอริโอเหรอ อ๋อ โรมาริโอโรมาริโอ
โรมาริโอก็ดัง
ที่เขาจะมีคู่หูเขาเบเบโต้ที่มีท่าอุ้มลูก
เวลาดีใจอ่ะ
ไอ้นั่นก็เลิกแล้วจ๊ะ
เหรอ
เลิกหมดแล้ว
ว่าตัวมันดังมันเยอะมันเลิกทำไมวะ
มันแก่แจ็คมันแก่มันก็ต้องเลิกสิใครจะไปเตะหัวงอกก็ไปเตะขนาดนั้นล่ะ
จริงเหรอพี่ โอ้โหอย่างนี้ก็ยากเลยปาโต้
อาปาโต้ไม่ติดยังอยู่แต่ว่าไม่ติด
ปาโต้ยังอยู่ แต่ว่าไม่ติดแล้ว
ไม่ติดเหรอ
ไม่ติดไม่ติด
โอ้
เรามาดูกันที่ตำแหน่งกองหลังกันบ้างบราซิลมีเยอะชุดนี้กองหลังแข็งแกร่งว่าจะเป็นแดเนียลอาเวสใช่ไหมที่มาจาก
อืม เยอะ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  ครับ
ใช่เดี๋ยวนี้
บาร์เซโลนา
อ่า
เทียโกซิวา
อันนี้จากเปเช
แล้วก็มีคนที่ถ้าคนไทยจะรู้จักกันเยอะคือดาวิดลุยส์มาจากเชลซีนั่นเองดาวิดลุยส์มีข้อจุดเด่นตรง
อ๋อครับผม จุดเด่นของดาวิดหลุยคือ
ผมยาว
ใช่ผมยาวแล้วก็กระเซาะกระเซิงนะครับอันนั้นมันอุป
ฟู
ภายนอกเฉยๆ
บุคลิก
โทษ
ถ้าลักษณะเด่นๆของดาวิดหลุยคงเป็นความเป็นกองหลังสมัยใหม่กองหลังสมัยใหม่ก็คือเป็นกองหลังที่สามารถเติมขึ้นมาเล่นเกมรุกได้เป็นนักเตะที่เปิดบอลดีทำประตูได้ดีสร้างเกมรุกได้ด้วยตัวเองถือว่าคือจุดเด่นของกองหลัง
ผมชมหนึ่งอย่างดาวิดหลุยคือลูกโหม่ง ลูกโหม่งก็น่ากลัวนะ
ฟรีคิกก็ดีด้วยดาวิดหลุยนี่ฟรีคิกก็ดี
ยิงหนัก แต่ที่ผมชอบคือเขาเป็นคนที่กล้าเลี้ยงบอล
ใช่
กล้าลากขึ้นมาเองหน้าประตูเลย
ใช่ใช่ใช่ ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่เราแทบจะไม่เคยเห็นกับตั้งแต่กองหลังกองหลังส่วนใหญ่ก็มีหน้าที่แค่สกัดบอลจ่ายให้เพื่อนต่อไปแต่ว่าดาวิดหลุยส์เนี่ยเป็นนักเตะประเภทสกัดบอลแล้วสามารถเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้ได้อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขาซึ่งพอมาจับคู่กับเตียโกซิลวาคนนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเหมือนกับเป็นกองหลังอันดับหนึ่งของโลก
แข็งมาก
ณชั่วโมงนี้นะณชั่วโมงนี้แล้วก็เป็นกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกด้วยเคยเล่นอยู่กับเอซีมิลานแล้วก็ย้ายไปอยู่กับเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงก็ถือว่าถ้าจับคู่กันก็น่าจะทำให้ทีมชาติบราซิลแข็งแกร่งขึ้นอีกเยอะนี่ยังไม่นับรวมนักเตะอย่างพวกดานเต้กองหลังสมัยใหม่อีกคนหนึ่งที่อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนี่ก็ฟอร์มดีดานิเอลอัลเวสที่มาเล่นเป็นแบ็คขวาหรืออะไรพวกนี้อีกเยอะแยะมากมาย
ครับ แต่กองหน้านี่ถือว่าเนย์ม่าเนี่ยโอเคแล้วฮักนะฮัก
โอ้ฮักนี่ก็ถือว่าเป็นคนละสไตล์กับเนย์ม่าเลยเพราะฮักนี่เหมือนเป็นกองหน้าตัวเป้าเล่นคล้ายๆกองหน้าสไตล์ยุโรปก็คืออาจจะไม่ได้สวยงามมากแต่ว่าเน้นสรีระร่างกายเน้นความแข็งแกร่ง
แต่ที่น่าสงสัยของบราซิลในทีมชาติชุดนี้คือเล่นในอังกฤษเยอะมากซึ่งไม่ค่อยจะเป็นในนักเตะบราซิลทั่วๆไป
ใช่ใช่ใช่
อย่างสเปอร์มีคนหนึ่งซานโดร
ซานโดร
หรือแมนซิตี้มีเฟอร์นันดินโญ่
เฟอร์นันดินโญ่
รวมไปถึงลิเวอร์พูลมี
ใช่ ฟิลิปเป้คูตินโญ่
ใช่
สื่อเขาเลยมองว่านี่คือข้อได้เปรียบของบราซิลอีกจุดหนึ่งก็คือนักเตะส่วนใหญ่มาเล่นในยุโรปแล้วก็ที่สำคัญไปเล่นในเกาะอังกฤษซึ่งเป็นลีกที่นักเตะบราซิลแทบจะไม่เคยประสบความสำเร็จเลยในลีกนี้เขาบอกว่าส่วนใหญ่ถ้าช่วงหลังเนี่ยนักเตะบราซิลมาประสบความสำเร็จในอังกฤษได้เล่นที่ไหนก็ได้แล้วในโลกนี้
คือความแข็งแกร่ง
นี่ก็ถือว่าใช่ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของบราซิลอีกข้อหนึ่ง
แล้วที่ขาดไม่ได้ คนนี้เนี่ยเคยดังมากกาก้ายังอยู่ไหม
ยังเล่นอยู่ใช่ไหมพีท
ยังคงเล่นอยู่แต่ว่าน่าจะไม่ติด
ยังซิงอยู่หรือเปล่าตอนนี้
แต่ก่อนหน้านี้บราซิลมีข่าวใหญ่มากเหมือนกันนะเรื่องกรณีเดียโก้คอสตา
อ๋อ
ที่เจ้าตัวจริงๆเป็นคนบราซิลแต่ว่าไปเลือกเล่นให้ทีมชาติสเปนแล้วเกิดเรื่องเกิดราวทะเลาะกัน
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่คือเตียโกคอสตา
เอาไหมเรื่องนี้
<laughs> คือเขาเหมือนกับไปเล่นในสเปนนานแล้วคือจริงๆอ่ะเขาสามารถเลือกได้สองสัญชาติบราซิลก็ได้
อ๋อ
สเปนก็ได้แต่ว่าเจ้าตัวก็ไปเลือกเล่นให้กับสเปน
เหมือนบราซิลแข่งขันเยอะอะหน้ามันเยอะ
ใช่เขาบอกเขามองว่าบราซิลมันแข่งขันเยอะ
ไอ้นักฟุตบอลเมืองทองก็เหมือนกันชื่อดานิเอลอ่ะผมก็เคยคุยกับเขา
อันนี้ที่บอกว่าซีจ้ากันนะ
สนิทเลย
อ๋อเหรอ
มีเบอร์เมียด้วย
อ๋อมีเบอร์เบียเลย
โอ
แต่ดานิเอล้ไม่รู้นะแต่เขาบอกว่าอีก3
อ่า
ปีถ้าเขาอยู่เมืองไทยครบเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นนักฟุตบอลเมืองไทยด้วยเหรอ
ใช่ใช่มันเป็นเรื่องของสัญชาติเรื่องของ
เพราะอะไรอ่ะ
อยู่ครบกี่วันแล้วจะได้สัญชาติประเทศนั้น
สัญชาติเรื่อง เออ
ก็เหมือนกับที่บอกเมื่อกี้สเปน
การทำงานอะไรอย่างเงี้
ใช่
ยใช่ใช่แต่ว่าบางคนเขาอาจจะมีแบบว่าปู่ทวดเป็นบราซิลปู่ทวดเป็นสเปนซึ่งมันสามารถเลือกได้สองสัญชาติอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าให้วิเคราะห์หรือว่าวางแผนในตำแหน่งของบราซิลเนี่ยผมว่ารวมดาราเขาเยอะ
เออลองจัดซะหน่อยไหมจัดซะหน่อยไหม
ได้ถ้าเป็นผมเปเล่แต่ก่อนนี่ฮอตมาก
เออ อ่ะเฮ้ย อ่ะ
ยุคนี้แบบโอ้โหยิงเยอะมาก
อืม
ถ้าตอนนี้เป็นโกดีกว่า
อืม
คงนี่ไม่ไหว
<laughs> เอาเหรอวิ่งเอาให้มันเป็นผู้รักษาประตูอ๋อ
เป็นโก ใช่โรเบโตคาร์ลอสโรนัลดินโญ่
อืม
แล้วก็ปาโต้
<laughs> เอาเล่นกองหลัง
เน้นกองหน้าให้หมด
อ๋อเน้นกองหน้าอ่า
กองหน้ามีหน้ากาก้า
อ่า
หน้าหก
อ่า
หลังสอง เอากองหน้าสี่เก่งเยอะโรนัลโด
เราไปเล่นยังไงล่ะจะบ้าแล้วกองหลัง ไปเล่นยังไงอ่ะ
ผมว่าต้องมีใครที่เคยเล่นวินนิ่งอ่ะเพลงหนึ่ง
เอาอีกแล้วเหรอ
ต้องเอาโรนัลโดกับโรเบโตคาร์ลอสมากองหน้า
มาเล่น
อ้าว
โอ้ยเคยไหม
กองหน้าเออแต่เคยจริงเออเคยจริงเออ
แล้วก็มีอาเดรียโน่อีกคนนึง
มันตอนนั้นยุคนั้นแม่งแบบ
เพราะมันเร็วอะนะมันเร็วอะมันเร็วอะเออ
แล้วมันมีใครไอ้ที่ปั่นฟรีคิกเก่งๆอ่ะไอ้หัวโล้นอ่ะ
คาร์ลอส
ริวาโด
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 ตอนนี้ก็หายไปแล้วฮะ
เลิกเล่นไปแล้วเลิกเล่นไปแล้ว
เสียดายเสียดายแต่ก็บอกเลยว่าตำนานบราซิลมันเยอะจริงๆอะนะฮะ
เยอะเยอะมากเยอะมาก
อ่ะโอ้อะไรวะ
อะไร
หมดเวลาดิ
มาคุยกับใครเนี่ยมาคุยกับใคร
<laughs> ทีมงานบอกข้างบนเนี่ย
อ๋อเอาเรื่องบนเหรออ๋อ
ครับผม
แต่ก่อนรายการจะจบเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะด่าพี่แจ๊คเนี่ยสามารถส่ง SMS หรือจะพิมพ์ Facebook หรือจะอะไรเต็มที่เลยฮะ
มาเลยครับ
ได้เลยนะ
น้อมรับครับผม
เออ
สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ได้ทุกวันอาทิตย์ บ่ายโมงครึ่ง ทางช่อง Modern Nine TV วันนี้เกรียนอย่างพวกเราขอตัวไปก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
เดอะเกรียนบอล
เดอะเกรียนบอล เดอะเกรียนบอล เดอะเกรียนบอล เดอะเกรียนบอล